ยาเสพติด เป็นปัญหาสำคัญระดับชาติที่รัฐบาลถือเป็นนโยบายที่ต้องเร่งดำเนินการแก้ไขอย่างจริงจัง ทั้งนี้เพราะปัญหายาเสพติดที่มีการแพร่ระบาดในทุกพื้นที่ของประเทศไทย ได้ทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกขณะ ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม รวมทั้งทางด้านการเมือง และความมั่นคงของประเทศ พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในกลุ่มเยาวชน การดื่มสุรา สูบบุหรี่ เที่ยวกลางคืน การพนัน การทะเลาะวิวาท ติดเกมสื่อลามกอนาจาร ความฟุ่มเฟือย และวัตถุนิยมเกินฐานะ ซึ่งเป็นพฤติกรรมเบี่ยงเบนที่สังคมไม่ยอมรับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับเยาวชน การป้องกันและแก้ไขปัญหาเป็นสิ่งสำคัญประการหนึ่งของการพัฒนาทั้งด้านร่างกาย จิตใจ และสติปัญญา โรงเรียนรัฐราษฎร์อุปถัมภ์ภายใต้การขับเคลื่อนของนายสมบูรณ์อิฐประสงค์ ผู้อำนวยการโรงเรียนรัฐราษฎร์อุปถัมภ์คนปัจจุบัน ได้บูรณาการจัดทำแผนปฏิบัติการร่วมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ชุมชน และภาคท้องถิ่น ร่วมมือกันจัดทำกิจกรรมโรงเรียนสีขาว ตามโครงการป้องกันสารเสพติดในสถานศึกษา ภายใต้ 3 ยุทธศาสตร์ป้องกันปัญหายาเสพติดในโรงเรียนรัฐราษฎร์อุปถัมภ์คือ 1. เสริมสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันยาเสพติด 2. เสริมสร้างเครือข่ายพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดในสถานศึกษา และ 3. เสริมสร้างจิตอาสาและพัฒนาคุณภาพ โดยมีเป้าหมายเพื่อให้นักเรียนของโรงเรียนรัฐราษฎร์อุปถัมภ์เป็นผู้ให้ความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับสารเสพติด ตักเตือนเพื่อน กระตุ้นเพื่อน ปลูกฝังค่านิยมที่ถูกต้อง ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อให้นักเรียนของโรงเรียนรัฐราษฎร์อุปถัมภ์เป็นเยาวชนที่มีความรู้ ควบคู่ด้วยคุณธรรม ไม่ฝักใฝ่อบายมุข และไม่สร้างปัญหาให้กับสังคม สามารถดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เป็นพลเมืองที่ดี มีคุณภาพ สามารถพัฒนาประเทศไทย และพร้อมก้าวไปสู่การเป็นพลเมืองของอาเซียนที่ดีเป็นลำดับต่อไป โรงเรียนรัฐราษฎร์อุปถัมภ์จัดทำแผนงานปฏิบัติการตลอดปีการศึกษาดังนี้ ด้านการป้องกัน 1. สร้างความตระหนักถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติด โดยจัดกิจกรรม ห้องเรียนสีขาว กิจกรรมครูแด ครูพระ ครูทหาร ครูหมอ ครูผู้สอน และครูอื่นๆ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี อาสาบำเพ็ญประโยชน์ การบูรณาการการเรียนการสอนเรื่องยาเสพติด ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด และกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด 2. จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ โดยจัดกิจกรรม บ้านหลังเรียน กิจกรรมศิลปะ กิจกรรมดนตรี กิจกรรมกีฬา กิจกรรมชุมนุม และกิจกรรมจิตอาสา 3. จัดกิจกรรมด้านคุณธรรมและจริยธรรม โดยจัดกิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมจริยธรรมสุดสัปดาห์ กิจกรรมสมุดบันทึกทำความดี และกิจกรรมแสดงเจตนารมณ์ไม่ข้องเกี่ยวกับยาเสพติด 4. จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการส่งเสริมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนปลอดยาเสพติด โรงเรียนรัฐราษฎร์อุปถัมภ์ได้จัดให้มีแหล่งเรียนรู้ป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา จัดสภาพแวดล้อมที่ปราศจากพื้นที่เสี่ยงต่อปัญหายาเสพติด มีลานกีฬาต้านยาเสพติด และกิจกรรมต้านยาเสพติดที่หลากหลาย เพื่อเอื้ออำนวยให้นักเรียน รวมทั้งชุมชน มาใช้พื้นที่ของโรงเรียนรัฐราษฎร์อุปถัมภ์ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด ด้านการค้นหา โรงเรียนรัฐราษฎร์อุปถัมภ์ได้ดำเนินการคัดกรองกลุ่มเสี่ยง และรายงานตามกำหนด มีการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการสุ่มตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในกลุ่มเสี่ยงของโรงเรียนรัฐราษฎร์อุปถัมภ์ ด้านการรักษา โรงเรียนรัฐราษฎร์อุปถัมภ์มีการกำหนดแนวทางและนโยบาย ในการบำบัดรักษากลุ่มเสพ กลุ่มติด หากค้นพบว่ามีกลุ่มเสพและกลุ่มติดในโรงเรียนรัฐราษฎร์อุปถัมภ์ก็จะมีระบบการส่งต่อที่เป็นระบบ มีการจัดค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม รวมทั้งดำเนินงานด้านจิตสังคมบำบัด แต่จากการคัดกรองกลุ่มเสี่ยง ด้วยวิธีการสุ่มตรวจปัสสาวะ พบว่า ไม่มีนักเรียนของโรงเรียนรัฐราษฎร์อุปถัมภ์ที่เป็นกลุ่มเสพและกลุ่มติด แม้แต่รายเดียว ด้านการเฝ้าระวัง มีการป้องปรามโดยมีระบบและกลไกการเฝ้าระวังสถานการณ์แพร่ระบาดของยาเสพติด ที่ก่อให้เกิดความเข้มแข็งและยั่งยืนดังนี้ กิจกรรมครูแด กิจกรรมหน้าเสาธง 5 นาที กิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมแนะแนวโดยครูประจำชั้นและครูเวรประจำวัน และกิจกรรมฝึกระเบียบวินัย มีนักเรียนแกนนำและจิตอาสาในการดำเนินงานด้านยาเสพติด โดยได้ร่วมมือกับเครือข่ายป้องกันยาเสพติด จัดกิจกรรมอบรมนักเรียนแกนนำพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดในสถานศึกษา ในเดือนมิถุนายน เดือนแห่งการรณรงค์ต่อต้านสารเสพติดในสถานศึกษาของโรงเรียนรัฐราษฎร์อุปถัมภ์ มีครูแกนนำ โดยมีครูเวรประจำวัน เฝ้าระวังพื้นที่ต่างๆ ทั้งในและนอกโรงเรียน และออกตรวจพื้นที่เสี่ยงรอบบริเวณในโรงเรียน รวมทั้งการให้ความรู้ด้านยาเสพติด แก่นักเรียนในช่วงกิจกรรมหน้าเสาธงโดยผู้บริหาร โดยครูเวรประจำวัน และองค์กรเครือข่ายต่างๆ มีเครือข่ายผู้ปกครองชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงเรียนรัฐราษฎร์อุปถัมภ์ได้ร่วมมือกับเครือข่ายด้านการป้องกันปัญหายาเสพติดคือ องค์การบริหารส่วนตำบลเปียงหลวง โรงเรียนเวียงแหงปริยัติศึกษา ตำรวจภูธรเวียงแหง ฐานปฏิบัติการพระธาตุแสนไห กองกำลังผาเมือง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านเปียงหลวง โรงพยาบาลเวียงแหง คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน และนักเรียนโรงเรียนรัฐราษฎร์อุปถัมภ์